ถ้าเราวางแผนเกษียณออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าเงินที่เราต้องใช้หลังเกษียณเนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่มากเลยแล้วก็คำนวณดูแล้วเนี่ยดูไม่น่าจะมีแววที่จะไปถึงนะเราจะทำยังไงได้บ้างที่จะพิชิตเป้าหมายของเรานะครับเทคนิคง่ายๆนะก็เป็นไปได้มีอยู่สามวิธีนะครับในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะเทคนิคที่หนึ่งนะครับก็คือการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้นะอันนี้ฟังดูเหมือนจะไม่ได้เป็นเทคนิคนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เลยเนี่ยมันก็คือการลดรายจ่ายคือทำปุ๊บมีผลเลยนะครับมันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่า Latte Factor นะคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นประเด็นว่าให้เราไปงดกาแฟนะแต่เราให้มาลองเอ่อค้นหาดูว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรในชีวิตเราบ้างที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากมันหรอกเช่นบางครั้งเราไป subscribe อะไรบางอย่างนะเราไปดูเอ่อสตรีมมิ่งอะไรโน่นนี่นั่นน่ะคือเราจ่ายเงินไปแต่เราไม่ได้ดูนะฮะพวกนี้เป็นไปได้นะครับเราค่อยๆทยอยตัดออกตัดออกไปแล้วเนี่ยเราต้องโอนเงินก้อนนี้ไปพักเอาไว้ที่อื่นด้วยนะเพื่อที่เราจะเตรียมเอาเงินตรงนั้นเนี่ยเอาไปลงทุนอะไรต่อนะครับอันนี้คือเป็นใจความของเรื่องของ Latte Factor นะครับแต่ว่าเมื่อกี้บอกให้ลดรายจ่ายใช่ไหมแล้วเพิ่มรายได้ด้วยนะครับเรื่องเพิ่มรายได้เนี่ยต้องใช้เวลานะถ้าเราอยู่ในสายงานประจำเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเราอยู่ดีกว่าเราจะเลื่อนตำแหน่งกว่าเราจะได้เงินเพิ่มใช่ไหมอีกทางหนึ่งก็อาจจะต้องไปหาอาชีพที่สองที่สามอะไรพวกนี้เราก็ต้องไปหาอะไรทำเพิ่มแล้วล่ะนะก็ไม่ใช่ว่าเรารอให้เจ้านายมาขึ้นเงินเดือนให้อย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับซึ่งโอกาสในปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะแยะนะครับพวกเราสามารถไปเป็นตัวแทนไปเป็น นายหน้าอะไรนะครับในแพลตฟอร์มที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับเขาก็มีโอกาสในการที่เราทำได้นะหรือเราจะไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับมันมีอาชีพให้เราเลือกทำเนี่ยเยอะแยะนะครับปัจจุบันคอร์สสัมมนาก็มีเต็มไปหมดนะครับลองไปศึกษาดูนะครับเทคนิคอันที่สองนะครับก็คือเราต้องหาความรู้ในเรื่องของการลงทุนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มผลตอบแทนของเรานะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นปัจจัยที่สองนะครับในการที่จะส่งผลทำให้การลงทุนของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะหาคอร์สที่ไปทำตรงนั้นได้นะครับหรือว่าเราอาจจะ ศึกษาเรื่องวิธีการที่เราจะสแกนหุ้นปันผลเอาไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะก็ทำหาหุ้นปันผลที่มันจะมีแนวโน้มที่จะจ่ายผลตอบแทนให้เราได้อย่างสม่ำเสมอเราก็จะลดจำนวนเงินที่เราจะต้องเตรียมเอาไว้หลังเกษียณได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เทคนิคที่สามนะครับซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่คนก็จะไม่ค่อยชอบนะก็นั่นก็คือ delay การเกษียณของเราออกไปนะครับซึ่งจริงๆมันสามารถต่อยอดมาจากข้อที่หนึ่งได้นะก็คือถ้าเราหา skill ในการทำงานอะไรเพิ่มแล้วเนี่ยทุกวันนี้มันมีหลายอย่างที่เราสามารถทำออนไลน์ได้นะเราสูงวัยแล้วเราก็ยังทำได้นะครับซึ่งผมก็ยังเจอพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่หลังเกษียณไปแล้วเขาทำงานกันอย่าง happy ด้วยนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับเพื่อที่จะพิชิตเป้าหมายของเรานะครับเอาไว้ในคลิปต่อๆไปนะผมจะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคของการหาหุ้นปันผลที่จะไว้ใช้หลังเกษียณแล้วกันติดตามช่องเอาไว้นะฮะ